ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับจ๋าไทยชาดอคือเก่าเนาะค่ะ บ่มีหยังค่ะพี่น้องพาเข้าเต้าครัวค่ะมื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดของหวานค่ะพี่น้อง อันของหวานแบบบ้านๆเฮาเนาะผู้ใดฮู้จักแน่เนาะค่ะหรือว่าลืมเบิดแล้วค่ะ ขนมดอกจอกค่ะพี่น้อง ขนมดอกจอกย้ายถิ่นมาอยู่อั่นต่างประเทศแล้วเด้อค่ะพี่น้องมันย้ายมานำจ๋าค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมมีหยังเนาะค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนผสมมันในการเฮ็ดขนมดอกจอกเนาะค่ะอยู่บ้านเฮาก็สิใช้แป้งอเนกประสงค์เนาะค่ะอยู่นี่มันก็จะเป็นแป้งเฮ็ดเค้กเนาะค่ะ อันนี้ของฝรั่งเนาะค่ะสิหน้าตาประมาณนี้ค่ะอันจะสิใส่อยู่ประมาณอันสี่ร้อยกรัมค่ะพี่น้องอันนี้คือแป้งอเนกประสงค์เนาะค่ะ จะจะใช้สี่ร้อยกรัมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งแป้งข้าวเจ้าค่ะพี่น้องแป้งข้าวเจ้านี่จะสิลดหลั่นลงมาค่ะจะสิใส่ประมาณนั้น สองร้อยกรัมค่ะอันนี้อยู่ต่างประเทศจะมีหน้าตาแบบนี้เนาะค่ะ แป้งข้าวเจ้าเนาะค่ะ สองร้อยกรัมเนาะค่ะ ต่อไปก็จะมี อันนี้ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เขาจะเอิ้นแป้งมันเนาะค่ะ อยู่นี่เขาจะเอิ้นตาปิโก้เนาะค่ะ จะสิใส่อยู่ประมาณนั้นแปดสิบกรัมค่ะ อันนี้แป้งมันเนาะค่ะแปดสิบ แปดสิบกรัมโอ้ยลิ้นพันค่ะลิ้นพันพี่น้องจ้า อันนี้ก็จะเป็น กะทิค่ะหัวกะทินะคะถ้าเป็นบ้านเฮาก็จะเป็นหัวกะทิเนาะค่ะจะจะใช้อยู่ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรค่ะ ในการประกอบ ขนมดอกจอกนะคะแล้วก็จะมี ที่ขาดไม่ได้นะปูนใสค่ะใสอีหลีค่ะพี่น้องสิประมาณนั้นเกือบสี่ร้อยลิตรเนาะค่ะ หรือเราสามารถเติมแล้วแต่ความเหมาะสมคือเก่าเนาะค่ะ กะประมาณเอาค่ะพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายค่ะอันนี้จะจะใส่น้ำตาลอัน เอิ้นหยังกันน้ำตาลน้ำ น้ำอ้อยเนาะค่ะน้ำตาลอ้อยเนาะค่ะ จะสิใส่อยู่ประมาณนั้น ห้าร้อยกรัมค่ะถ้าผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายค่ะ ผู้ใดมักบ่หวานหลายก็ใส่น้อยลงมาเนาะค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความมักเด้อค่ะแต่ลูกค้าจะจะติดใจที่ห้าร้อยกรัมค่ะ ต่อไปก็จะเป็น เกลือค่ะเกลือเกลือเม็ดน้อยเนาะค่ะจะใส่อยู่ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะค่ะช้อนกาแฟนะคะช้อนน้อยๆค่ะหนึ่งช้อนเนาะค่ะ แล้วก็จะมี เดี๋ยวนะคะสักทีนะ ไข่ไก่สามฟองค่ะในการเฮ็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งการผสมกันเลยค่ะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ค่ะอันนี้เป็นตะซังเขาเอิ้นตะซังตวงเนาะค่ะ อันดับแรกเลยจะจะเอาอัน อุปกรณ์วัสดุจ้าค่ะขึ้นชั่งก่อน เขาจะเอิ้นนั่นแท่น้ำหนักเนาะค่ะ น้ำหนักเขาก็กดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นนั่นเขาเอิ้นหยังค่ะ อ่า มันจะสั่งอัตโนมัติเนาะค่ะ ค่ะ พอมันเป็นศูนย์แล้วเราก็เริ่มเทแป้งลงเนาะค่ะ อ้าว คือบ่ขึ้นละอีแม่ สงสัยแบตบอด <laughs> สงสัยแมทแบตอันตรีเวิร์ดค่ะพี่น้อง โอ้ย แต่สั่งก็ขายหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวค่ะ ลองใหม่ก่อน อีหยัง <laughs> ข่อยคือเงิดแต่กับพี่น้อง แต่สั่งขายหน้า เอา สร้างว่าค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังค่ะ ใส่บ่ได้เด้อจาน เอาตาสั่งแถมมาเลยค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ โอ้ย แต่สั่งนั่นก็ขายหน้าค่ะเนาะค่ะ เอาของแท้เลยค่ะ อันนี้จะสิบ่ใส่อัน เขาเอิ้นหยังค่ะ ฐานรอง เพราะว่าจะสิบ่ได้อันหักอันนี้ออกยากค่ะ มันสิหักหลายโพด จะคิดเลขบ่เก่ง <laughs> อันนี้สิอยู่สองมิลเนาะค่ะ เดี๋ยวจะขอสั่งอัน อันทุกอย่างส่วนผสมก่อนเด้อค่ะ ตามที่จ๋าบอกเนาะค่ะ จะขอสั่งก่อนค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ จ้าพี่น้องจ๋า อันนี้จ๋ากะ อันใส่ส่วนผสมตามที่จ๋าบอกแล้วเนาะค่ะ เราก็มาคนมันเข้ากันเนาะค่ะ น้ำตาลกับแป้ง ทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วค่ะ ตามที่จ๋าบอกผ่านๆมาค่ะ เดี๋ยวจะจดไว้ให้อยู่ค่ะ ส่วนผสมนะคะ อันนี้อันจะเฮ็ดขายเนาะค่ะ ขายที่ตลาดนัดค่ะ ทุกวันเสาร์เนาะค่ะ เตรียมไว้ค่ะ อันนี้พอมันนั่นเข้ากันกับน้ำตาลแล้วจะก็จะตอกไข่ลงค่ะ สามฟอง เปลือกมันลงน้ำบ่เป็นหยังค่ะ เวลา อุ๊ย ลงก็ลงอีหลีเนาะค่ะ <laughs> โอ้ย พี่น้องจ้ะ ไข่สามฟอง เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้คือไข่สามฟองนะคะ อันตอกมือเดียวมันบ่ถนัดค่ะพี่น้อง <laughs> อันมือกล่องกับมือเดียวค่ะ อันบัดนี้จะกะสิเอาอันน้ำกะทิลงกับไข่พร้อมกันเลยค่ะ มันจะบ่ได้คาวเนาะค่ะ ผสมกันลงไปเลยค่ะ ผสมน้ำมันกะทิกับอันไข่ให้มันเข้ากันดีจ้ะ ค่อยสิเอาน้ำปูนลงค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันกะทิกับไข่มันก็สิได้อันดับกลิ่นกันได้เนาะค่ะ สิบ่ได้คาวเนาะค่ะ สิบ่มีกลิ่น กลิ่นไข่ ต่อไปจ๋าก็สิได้เอาน้ำปูนลงค่ะพี่น้อง เราสามารถเพิ่มได้ค่ะ สมมติว่าน้ำปูนสี่ร้อยมิลลิลิตรบ่พอเราก็เพิ่ม เพิ่มตามความเหมาะสมเนาะค่ะ จะสิคอยใส่ทีละน้อยทีละหน่อยค่ะ โอ้ย ฟุ้งไปหมดเลยค่ะพี่น้อง การเฮ็ดครัว เดี๋ยวเด้อค่ะจะขอผสมมันน้ำปูนลงก่อนค่ะ อันมันคนมือเดียวบ่ถนัดไหมคะพี่น้อง ให้ฮู้ว่าอันผสมกันค่ะ คนทุกทุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพี่น้อง อันนี้คือน้ำปูนใสลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขอคนก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าอันนี้จะกระผสมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะได้ความเข้มข้นประมาณนี้ค่ะ สรุปแล้วน้ำมันน้ำมันปูนใสจะที่ใส่อยู่ประมาณนั้น เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะค่ะ สิพอดีค่ะพี่น้อง เวลาเรายกขึ้นมามันไหลลิดๆลงสิล่ะค่ะ ถือว่าโอเคค่ะ อันหลังจากนี้พอเราผสมแล้วแล้วบ่ทันแล้วเด้ค่ะ ต้องเอาแป้งไปกรองก่อนเนาะค่ะ อันเขาใส่อันเขาเอิ้นหยังค่ะบ้านเราเอิ้นนั่น แนวกรองกะทิเนาะค่ะ ผ่านแนวกรองกะทิตาที่ที่ค่ะ ที่ที่สุดเนาะค่ะ เพื่อที่สิบ่ให้มีอัน เม็ดแป้งอันเล็ดลอดเนาะค่ะ ขนมดอกจอกเราสิได้เนียนเนาะค่ะ จะลืมบอกค่ะ อันจะผสมกับอันน้ำมันพืชประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ เพื่อให้มันนั่นกลมกล่อมขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวจะขอไปกรองแป้งก่อนเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้คือแป้งที่จานกรองเรียบร้อยแล้วค่ะ อันทั้งขาวๆนี่คืออันจัดใส่ตวงแป้งค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ใช้อันเก่าค่ะแล้วตวงแป้ง อันนี้คืออันแนวกรองจ้าค่ะ ใส่ขนาดทีค่ะ ทีมากๆค่ะ เห็นบ่คะเศษแป้งเศษอันนี้น้ำตาลที่มันบ่ละลายเนาะค่ะเราก็เอาทิ้งไปเนาะค่ะ อันนี้คือเครื่องกรองเนาะค่ะ เครื่องกรองกะทิค่ะพี่น้อง อันจะลืมบอกนะคะ ช่วงที่เฮากำลังอันผสมแป้งอยู่เฮาก็อันตั้งน้ำมันเนาะค่ะ ให้มันร้อนๆเนาะค่ะ ถ้าร้อนหลายก็ติดติดแม่พิมพ์เนาะค่ะ แต่ก่อนเฮาลงทอดเนาะค่ะ ต้องอันใส่ในงาผสมค่ะ เม็ดงาดำค่ะ ผสมตามใจชอบคือเก่าค่ะ ไทยชะโดตามใจชอบเนาะค่ะ อันในงาดำรู้จักอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ใส่ค่ะ ช่วงที่เฮาสิเอาลงทอดเนาะค่ะ จะไปเบิ่งวิธีการทอดของจ๋าเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ้าอันนี้เราก็มาเบิ่งวิธีการทอดของจ๋าเนาะค่ะ อันนี้คือจ๋าผสมในงาก่อนทอดเนาะค่ะ คันผสมก่อนตอนที่เราผสมแป้งมันก็สิเฮ็ดในงาบวมมันบ่แซ่บเนาะค่ะ ต้องมาผสมตอนที่เราสิทอดค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่ามันจะติดหม้อบ่ค่ะพี่น้องจ๋า ซับน้ำมันออกก่อนค่ะ โคตรไตอันมือกล้องกับมือเดียวค่ะ จุ่มประมาณนี้ค่ะบ่ให้มันเต็ม ให้เหลือไว้อันหนึ่งในสามเนาะค่ะ จุ่มลงหนึ่งในสามของแม่พิมพ์เนาะค่ะ สลัดเพื่อที่บ่ให้มันแผ่นหนาเกินไปนะคะลงจุ่ม มาลุ้นกันค่ะ สองสามวินาทีเราก็เขย่าเขย่าเขย่าค่ะ ก็อยากติดแน่อยู่ค่ะ อ้า ได้ผลได้ผลค่ะพี่น้องจ๋า สวยงามค่ะ บ่ขายหน้าบ่ขายหน้าค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ แผ่นที่สอง ลุ้นค่ะลุ้น แผ่นที่สองตามมา สลัดคือเก่าค่ะ อาจจะได้ยินเสียงเวือๆเสียงอันอันแนวดูดควันจ้าค่ะ จุ่มลงไปเลยค่ะ แผ่นที่สองของเรา สองสามวินาทีเขย่าเขย่าเขย่า แผ่นแรกบ่ติดแผ่นสองติดก็จะเงิดเนาะค่ะพี่น้อง อืม ได้ไปแล้วสองชิ้นค่ะ <coughs> โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะ บ่ได้จามใส่หม้อค่ะ ปิ้นหน้าออก <laughs> โอ้ยเนาะ ขายหน้าขายตาให้ บ่ได้จามใส่ในหม้อเด้อค่ะ แล้วก็ชิ้นที่สามค่ะ เว้นระยะจักหน่อยค่ะ ได้ผลได้ผลค่ะพี่น้องได้ผล แต่ว่าการเฮ็ดขนมดอกจอกต้องใจเย็นค่ะ ถ้าใจบ่เย็นก็สิติดแน่ค่ะ หาลางมื้อก็เฮ็ดยาก หาลางมื้อก็เฮ็ดง่ายเนาะค่ะ ทุกอย่างต้องมีอุปสรรคเนาะค่ะ บ่มีอิหยังสิได้มาง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เหมือนเดิมค่ะ จุ่มแล้วก็ลงค่ะ หวังว่าสิบ่วินหัวเด้อค่ะ จะพยายามนิ่งๆอยู่ค่ะนี่ โอ้น้ำมันจะสิล้นกระทะออก อ้อ แจ่มค่ะ เดี๋ยวจะขอตักขึ้นก่อนเด้อค่ะ จะมือเดียวพี่น้อง จะขอตักอันที่มันสุกออกก่อนค่ะ ค่ะ อันนี้จะกระพริกค่ะ ก็เอาทอดไม้ตักขึ้นแล้วก็เอาลงทอดค่ะ สามสี่แผ่นแล้วแต่พื้นที่เฮาหน่อยหลายเนาะค่ะ จุ่มซับแล้วก็มาจุ่มค่ะ ประมาณสามในสี่เนาะค่ะ จุ่มไว้สักพักหนึ่งก็ค่อยๆยกออกค่ะ ก็สลัดคือเก่าเนาะค่ะ ก็เอาลงหม้อคือเก่าค่ะ ประมาณ สองสาม วิเราก็ค่อยสลัดสลัดมันออกเนาะค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ขอตักกันไปไว้อีกก่อนค่ะ เดี๋ยวมันสิไหม้ค่ะพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ๋า พอจะทอดสุกแล้ว จ๋าก็สิเอามาใส่แม่พิมพ์อีกคือเก่าเนาะ จะเอิ้นมันแม่พิมพ์ค่ะ อันนี้ก็ถ้วยก้นที่เราต้องการเนาะค่ะ ว่ามันจะงอสิโค้งส่ำใดแล้วแต่เราต้องการเนาะค่ะ อันพอเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วจะสิเปลี่ยนออกตลอดค่ะ หมุนเวียนกันตลอดค่ะ ประมาณนี้จะสิใส่อยู่สี่ถ้วยค่ะ ถ้าจะใส่ถ้วยอันนี้เต็มปุ๊บ จะก็สิเอาถ้วยนี้ลงไปวางไว้อัน นี่ค่ะ ซับน้ำมันอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้จากะ อันเว้าโดนบ่ได้ค่ะ มื้อนี้ขนมสิไหม้ค่ะ จากะเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งเนาะค่ะ พอ พอได้ไปเฮ็ดกินกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันจากะฝากไว้กับคลิปเฮ็ดขนมดอกจอกเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อันบ่แชร์ก็ได้ค่ะ ว่าแต่กดติดตามให้ บ้านจ๋าขาดซับค่ะ ผู้ใดเข้ามากะกรุณานะคะ ขอความกรุณากดติดตามให้จ๋าไทยชาดอในเด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ อันสำหรับมื้อนี้เว้าโดนบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันสิไหม้ มันสิไหม้ค่ะ อันผู้ใดเข้ามาก็ขอให้อยู่ดีสำบาย ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้ไทยชาดอก็ขอลาก่อนนะคะ เอาไว้มาลุ้นคลิปหน้าว่าจ๋าสิพาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ขนมสิไหม้